ครัว panpanjaaa หวานมันทุกเมนู วันนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอค่ะ เป็นเมนูที่เหมาะมากสำหรับคนที่อยากกินของอร่อย แต่ไม่อยากปั้น ไม่อยากจีบ ไม่อยากเหนื่อยค่ะ เมนูวันนี้คือขนมจีบฉบับคนขี้เกียจ แต่บอกเลยว่ารสชาติดีมากแถมเนื้อชุ่มฉ่ำ ไม่แห้ง ไม่ฝืดคอแน่นอนค่ะ เริ่มจากใช้น้ำอุ่นประมาณ 300 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1 ถ้วยกลางนะคะ จากนั้นใส่ซุปก้อนลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้ละลายให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำซุปหอมๆ ไว้ช่วยให้หมูของเรานุ่มฉ่ำขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้ขิงแก่ จะใช้วิธีขูดเลยค่ะ ขูดให้ได้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ การขูดแบบนี้จะทำให้ขิงนุ่มละเอียด แล้วก็เข้ากับหมูได้ดีมากค่ะ หอมแบบไม่เป็นเสี้ยน ไม่เป็นชิ้นแข็งๆ เวลากินด้วยนะคะ จากนั้นเรามาที่พระเอกของเราค่ะ นั่นก็คือหมูบดติดมัน แนะนำเลยว่าใช้แบบติดมันนิดนึงจะอร่อยมากค่ะ เพราะมันจะทำให้เนื้อนุ่ม ไม่แข็งค่ะ ใส่หมูบดลงไปในชามนะคะ แล้วตามด้วยน้ำตาล ขิงแก่ขูด กระเทียมสับ พริกไทยป่น น้ำมันงา แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนผสมแปะไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าน้ำซุปเริ่มซึมเข้าเนื้อหมูแล้ว พอเข้ากันดีแล้ว เราจะพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้หมูดูดน้ำซุปเข้าไปเต็มๆ ความอร่อยจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ระหว่างรอ เรามาเตรียมภาชนะนึ่งกันค่ะ ใช้ได้ทั้งถ้วยแก้วหรือถ้วยฟรอยก็ได้นะคะ จากนั้นเอาแผ่นเกี๊ยวมารองก้นก่อนเลย แล้วเราก็ตักหมูบดใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆ แล้วเอาแผ่นเกี๊ยวมาวางทับอีกที ทำแบบนี้เป็นชั้นๆไปเลยค่ะ ง่ายมาก ไม่ต้องจีบ ไม่ต้องปั้นให้เป็นลูกเลย ชั้นสุดท้ายก็ใช้แผ่นเกี๊ยวปะหน้าไว้ค่ะ หมูครึ่งกิโลของเราวันนี้ทำได้ประมาณถ้วยแก้ว 1 ใบ แล้วก็ถ้วยฟรอยเล็กอีก 3 ใบค่ะ เรียบร้อยพร้อมนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เราตั้งหม้อนึ่งเลย ต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วค่อยนำขนมจีบขี้เกียจของเราใส่ลงไปนึ่งค่ะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้ว เปิดฝามาให้ระวังไอน้ำด้วยนะคะ จากนั้นโรยหน้าด้วยต้นหอมซอย หรือกระเทียมเจียวตามชอบเลยค่ะ หน้าตาน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ แผ่นเกี๊ยวนุ่มๆ กับหมูชุ่มฉ่ำเข้ากันสุดๆเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ขนมจีบฉบับคนขี้เกียจของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กินตอนร้อนๆ อร่อยมาก จะจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มก็ได้ หรือกินเปล่าๆ ก็กลมกล่อมค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราขอตัวไปชิมก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง panpanjaaa ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ